ขอทำต่ออีกหน่อยนะและแล้ววันหยุดของการทำงานก็จบลง ฉันจะได้ไปพักร้อนสักทีหน้าร้อนหมายถึงการท่องเที่ยวฮะ ว้าวเช้านี้ดูสดใสดีจังเลยว้ายตายแล้วตายจริง <laughs> ผึ้งคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการเลย ถูกต่อยแล้วอ่ะลิเลียน ฉันถูกผึ้งต่อยอ่ะเพื่อนแท้จะช่วยคุณหาทางออกเสมอเอาหลอดฉีดยาของผมกลับมานะครับ โอ้โออย่าตกใจไปนะเพื่อนจ๋าเราจะใช้หลอดฉีดยานี่แหละดึงเหล็กในออกมาดูสิเรียบร้อยแล้ว ขอบใจนะเธอช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ ว้าวร้านนี้ของเยอะดีจังเลยเนอะโอ้ลิเลียมดูนี่สิดู ว้าวแว่นตาสวยชะมัดเลยอะงั้นเอาเป็นว่าเราซื้อกันเลยดีกว่า <laughs> ราคาเท่าไหร่กันล่ะเนี่ยโอ้โหโอ้โอยมันแพงเกินไปอะงั้นก็เอาเป็นว่าเก็บไว้ที่เดิมเถอะเนอะฉันคิดอะไรดีๆออกละมาตามฉันมาเลย เธอมีความคิดอะไรเหรอ เดี๋ยวก็รู้ เราจะต้องใช้มีดพลาสติกอันเก่าแล้วก็ไฟแช็กเผามีดพลาสติกและงอเพื่อทำเป็นขาแว่น จากนั้นก็เผาปลายมีดให้ละลายแล้วก็เอามาติดกันเพื่อทำเป็นตัวแว่นอ่ะลองใส่ดูเลยว้าวขอบใจนะจ๊ะมันสวยกว่าในร้านที่ขายเมื่อกี้นี้อีกเนอะว่ามา ฉันจะไปเที่ยวโดยที่ไม่มีข้าวของพวกนี้ไม่ได้หรอก อายายสวยแล้วไงกระเป๋าเครื่องสำอางไม่เหลือที่ว่างไว้ให้ใส่ยาสีฟันเลยอ่ะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหลอดนี่นา ซิมเพิลดิมเพิลมาช่วยแล้วจ้า ยาสีฟันแค่นี้คงเพียงพอสำหรับวันหยุดละมั้งไอ้ยุงนี่นะไม่นะไม่อย่ามากัดจมูกฉันนะไปพ้นจิ้วๆอย่านะอย่า จมูกฉันแต่ว่ายาสีฟันนั้นรักษายุงกัดได้ดีที่สุดเลยล่ะ แพ็คของเสร็จเรียบร้อยสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผ้าห่มผืนโปรดโอ้แย่แล้วสิใส่กระเป๋าไม่ได้อะไม่ว่ายังไงยังไงก็ยัดเข้าไปไม่ได้อยู่ดีเร็วเข้าสิเข้าไป โอ้ยไม่ได้ผลแฮะเป็นอะไรหรือเปล่าครับที่รักก็กระเป๋าอะดิมีพื้นที่ไม่เพียงพอแล้วคุณจะเอาผ้าห่มอันนี้ไปทำไมกันล่ะครับฉันจะต้องเอาผ้าห่มผืนนี้ติดตัวไปด้วยเชือกผูกเสื้อคลุมอาบน้ำอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดอะไรดีๆออกละพับผ้าห่มแบบนี้พับขอบเข้ามาแล้วก็ม้วนอีกครั้งเข้าหาจากนั้นก็วางเชือกลงไปแล้วก็เอาม้วนผ้าห่มยัดเข้าไปในช่องว่าง แค่นี้คุณก็เอาผ้าห่มไปด้วยได้แล้วว้าวขอบใจจ้ะเป็นได้ทั้งผ้าห่มหมอนแล้วก็กระเป๋าด้วย <laughs> แถมยังใส่ของจุกจิกได้อีกตั้งเยอะแน่ <laughs> เยี่ยมไปเลย <laughs> อายายฉันเหลือเวลาไม่มากแล้วจะต้องรีบเก็บกระเป๋าด่วนจีเลยจะเอาอะไรไปบ้างนะเอ๊ะ อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะ แล้วก็เสื้อยืด แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเสื้อตัวนี้มันจะต้องยับยุยี่แน่ๆเลย ไม่ได้การละฉันจะต้องพับให้เรียบจะได้ไม่ต้องมารีดอีก เริ่มจากวางเสื้อแขนยาวลงก่อนค่อยๆวางสลับกันให้เรียบร้อยพับขากางเกงขายาวแล้วก็เอามาวางไว้บนแขนเสื้อจากนั้นก็วางเสื้อยืดลงไปแล้วก็วางผ้าเล็กผ้าน้อยไว้ตรงกลางพับเสื้อขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันกับห่อของขวัญเลย เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋า Perfect ใส่เสื้อเพิ่มอีกสัก 2-3 ตัวและแล้วก็เสร็จเรียบร้อย โอ้เกือบลืมไปเลยทั้งโทรศัพท์และเครื่องสำอางอีกแต่คงยัดทุกๆอย่างลงไปในกระเป๋าไม่ได้แล้วหรอ ฉันคิดออกละ เริ่มจากใช้สีเพ้นผ้าวาดรูปลักษณะต่างๆลงไปบนเสื้อยืดโดยวาดตามรูปแบบ เย็บแขนเสื้อแล้วก็กลับด้านในออกมา เย็บขอบแล้วใส่ยางยืดเข้าไป สุดท้ายก็เย็บยางยืดเข้ากับแขนเสื้อ ถุงคลุมกระเป๋าที่ทำจากเสื้อยืดนี่แหละ perfect ที่สุดแล้ว และแล้วกระเป๋าที่ทำจากเสื้อยืดก็มีประโยชน์จริงๆ การเดินทางที่สนามบินนานาชาตินั้นเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆขอโทษนะคะคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่า เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดแฮะขอโทษนะคะไม่ทราบว่าตู้ ATM อยู่ตรงไหนเหรอคะอ๋อ no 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 ไม่ละค่ะขอบคุณค่ะฉันจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อจริงด้วยเรามีลักษณะสากลอยู่นี่เหรอ ATM นะคะอ๋อพูนมันอยู่หมองพูนขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะบ๊ายบาย จัดกระป๋องกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย เหลือก็แค่เก็บของจุกจิกลงไปในกระเป๋า โอ้แย่แล้วสิแงวกระเป๋าขาดซะแล้วอ่ะแล้วจะทำยังไงดีเนาะบาทนี่อ๋อเศษผ้านี่จะต้องช่วยฉันได้แน่เริ่มจากตัดผ้าเป็นปลอกหมอนและชิ้นส่วนของกระเป๋า จากนั้นก็เย็บซิปติดเข้าไป แล้วก็เย็บแต่ละชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ใส่ใยสังเคราะห์เข้าไป แล้วก็ติดสายสะพาย หมอนใบใหม่ของฉันกลายเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยล่ะ <laughs> ว้าวไอเดียเจ๋งเป้งเลยอะ และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาคุณก็สามารถเช็ดหน้าเช็ดตาได้เลยนะ ก็ของจำเป็นทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้วนี่นะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องอยู่นั้นการเล่นแท็บเล็ตแทนที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อ๋อแย่จังเลยแบตเตอรี่หมดซะแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่ฉันยังมีกระเป๋าแท็บเล็ตอยู่ เริ่มจากตัดด้านข้างของ Pop It ออก แล้วเย็บติดเข้าด้วยกัน เอา Pop It ทั้งสองมาประกบกันแล้วก็เย็บซิปติดลงไป ก็แค่เอาแท็บเล็ตใส่ในกระเป๋าแล้วก็เล่นต่อได้เลย <laughs> เกมนี้ไม่มีวันตายหรอกนะจะบอกให้ ขอดูพาสปอร์ตของคุณด้วยค่ะมันจะต้องอยู่ในนี้แหละค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะคุณคะคุณลองใช้สายโซ่สำหรับติดของสำคัญดูสิคะ เริ่มจากติดห่วงพวงกุญแจเข้ากับสายโซ่ แล้วก็ห้อยของสำคัญสำคัญเอาไว้ ว้าวว้าวแม่คุณเอ้ยแล้วฉันจะไปหาโซ่ได้จากที่ไหนกันล่ะคะนี่ไงคะคุณเอาของของฉันไปใช้ได้เลยค่ะว้าวขอบคุณมากๆเลยค่ะ เย้และนี่ก็คือห้องของเรา ฉันก็แค่ต้องเอาพลาสติกห่อกระเป๋าออกแค่นั้น อ๋องั้นก็มาจัดการกันเลยถ้าเกิดว่าใช้วิธีง่ายๆมันไม่ได้ผลแล้วล่ะก็ จัดหนักจัดเต็มไปเลยดีกว่า กำจัดมันอย่าให้เหลือซาก แม่นางเบลล่าเอ๋ยเริ่มจากตัดกระดาษแข็งให้เป็นรูปหัวใจแล้วตัดกระดาษโฟมเป็นรูปหัวใจอีก2อันจากนั้นก็ติดใบมีดคัตเตอร์เข้ากับกระดาษแข็งรูปหัวใจที่เตรียมเอาไว้แล้วก็ปิดด้วยกระดาษโฟมสุดท้ายก็ติดโซ่ลงไป เบลล่าเบลล่าตั้งสติหน่อยตั้งสติเอานี้ไปใช้แค่นี้ก็เอาพลาสติกพวกนี้ออกได้หมดแล้วโอ้โหได้ผลจริงๆด้วย เย้ขอบใจนะจ๊ะลิเลียนฉันเอาพลาสติกพวกนี้ออกได้แล้ว <laughs> เมื่อเดินทางมาเป็นเวลาเนิ่นนานการอาบน้ำทำให้รู้สึกเย็นสบายตัวคือสิ่งที่ดีงามสุดๆและการพกสบู่ฟองน้ำก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยล่ะจะบอกให้เริ่มจากเติมสีผสมสบู่ลงในเบสสบู่แล้วก็เอาไปละลายดูดน้ำออกมาให้เต็มสลิงเลยนะแล้วก็เอาไปหยอดใส่ฟองน้ำสุดท้ายก็เอาไปใส่ถุงซิปล็อก ก็แค่พรมน้ำให้เปียกก็อาบน้ำให้สบายตัวได้แล้วแล้วเจลอาบน้ำก็จะไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าของคุณอีกต่อไป ช่วงพักร้อนของฉันเริ่มขึ้นแล้วใช้ชุดนี้ดีกว่า และเมื่อวันหยุดจบลง เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านเอาไว้ตรงนี้อ้อย เหม็นเด้คงจะต้องจับแยกไว้อีกกองแล้วล่ะผูกปมที่เสื้อเพื่อเปลี่ยนจากเสื้อธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นถุงผ้าสำหรับใส่เสื้อผ้า เรียบร้อยแค่นี้เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านก็ปลอดภัยแล้วล่ะ ลิเลียมก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วคุณไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าเอาไว้นะคะอ้องั้นก็ซื้อเลยก็แล้วกันค่ะอุ๊ยฉันใช้เงินหมดซะแล้วสิดีนะที่มีที่ซ่อนเงินพิเศษเอาไว้เผื่อใช้ในยามฉุกเฉินแบบนี้
Oh.
เริ่มจากผ่าครึ่งกล่องพลาสติกทรงกระบอกแล้วก็ตกแต่งขอบให้เป็นส้นรองเท้าติดกาวร้อนและตกแต่งให้ดูสวยงามใส่เงินเข้าไปแล้วปิดด้วยกระดาษโฟม ได้แล้วค่ะ อ๋อฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะไอเดียกิ๊บเก๋เหมือนกันนะคะเนี่ย เท้า อ๋อ โอ้ยเท้าฉันเป็นแผลหมดแล้วเนี่ยว่าแต่ผ้าปิดแผลของฉันอยู่ที่ไหนนะคุณกลัวความสูงเหรอคะอันนี้ใช้ผ้าปิดแผลนี้ดูสิคะแล้วฉันจะเอาไปทำอะไรล่ะคะก็แค่เอาไปติดไว้ที่สะดือค่ะจะบอกว่ามันช่วยได้ดีเลยนะคะโอ้ว้าวดีขึ้นจริงๆด้วยค่ะขอบคุณนะคะจิตวิทยานี่แม่ใช้ได้ผลจริงๆด้วยเนาะ สวัสดีค่ะนี่คือตั๋วของฉันค่ะเอาโอ้ยถือไม่ไหวแล้วเนี่ย
Oh.
คุณจะต้องใช้ที่สะพายขวดค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะลองดูนะคะ เริ่มจากรีดริบบิ้นกาวติดเข้ากับริบบิ้นสีสวยงามกับสายสะพาย ติดปลายเข้าด้วยกันโดยใช้กาวร้อนทำห่วงอีกอันโดยวิธีเดียวกัน สุดท้ายก็ประกอบชิ้นส่วนริบบิ้นเข้าด้วยกัน คุณช่วยคล้องให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณนะคะว้าวมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกพวกเราหน่อยนะว่าเคล็ดลับสำหรับการท่องเที่ยวแบบไหนที่คุณชอบมากที่สุดกันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกริ๊งกริ๊งคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ